เห็นอันเนี้ยเห็นคลิปมันออกมาแล้วส่วนหนึ่ง มีคนเอาไปพากแล้วด้วย
อืม
อันเนี้ย
สองที่สามได้สองที่สามได้สองสาม
แล้วมันออกมาจากไหนก่อน
เปลี่ยนสองใบ
ก็ตอนที่ไอ้คลิปอันนั้นหลุดไงไอ้ ภาคสองเนี่ย
ตีหมด
ไม่เปลี่ยน
บาสหนึ่ง
ตัดเท่าไหร่ มากกว่าเริ่มก่อน สี่
สาม
บาสหนึ่ง
จั่ว
ตีตาย
อ่าฮะ
เนี่ยมีแค่นี้แหละ
โอ้ยเหี้ยก็ยังไม่รู้เทคอยู่ดีอ่ะ
สองห้า
เออ
โอ้
ทิ้งไลท์ ฮันเทอร์
เทิร์นจบ
ทิกเกอร์สองลูก20,000
อืม
นี่15,000
ทิ้งหมาไปกันไลท์เริ่มหลังจั่วโซจั่วสอง
สามห้า สี่ห้า ห้าห้า
ทิ้งออเดอร์
60,000
ขอเห็ดยัดเห็ด
สามขีด
โดดสอง ไปหมื่น
63,000
โอ้ย
เข้าเช็ค
ความลับถูกเปิดเผยเฮีย
คีออแวน
ได้เข้า
เจอเข้า
จัดไปโอฮิวแม่งเลย
เช็คคี เทิร์นจั่ว
ผ่าน
เออไม่มีโอเวอร์ให้แล้วพี่นาย
เกือบตายแล้ว
เข้าเทิร์นจั่ว
ทิ้งไลท์
มีโอเวอร์นี่น่า
ไลท์
หนึ่งโดด
จะหลับไปแล้วเนี่ย
สองสามแวน
ความลับถูกเปิดเผยแล้วเฮีย
เกือบตายครับเกือบตาย
18บนโรถครับ
ได้เข้า
ได้เข้า
เอ้ยเดี๋ยว
สองสามเท่ากันปล่อย5 บาท
ได้เข้า
โอเคเช็ค
ตีมันกัดใช่ไหม
เกตหนึ่งพันเทิร์นหนึ่งยัด
จบ ทิ้งฟอน
ลงไม่กัด
ทิ้งฟอนทิ้งฮิวดีกว่าเก็บกันไลท์
โอ้โหตายห่าแล้วไอ้เหี้ย
สกิลออเดอร์ขึ้นมือ
เคาน์เตอร์บัส
เข้า
ทิ้งมือสอง ใบนี้ได้สอง
ไปดาบลงหลุม
ทิ้ง
ฟิว
คอแตก13เอ้ย18 3
มือตี
สองใบ
สามเอ็ดเหรอ
ครับ
ยืนหนึ่ง
กัน15,000
มือตี
ยืน 15,000 ใช่ไหม
อยู่หน้า
ยืนหมื่นห้า
เข้าเช็ค
ขอ 20,000
เกตสอง
มือตี
เข้า
เช็คไม่มี
เช็คโอเวอร์
ผ่านเทิร์นโอเวอร์ออกรอดแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยมีโอบีเหมือนกันเหรอ
เฮ้ย
กูรอดแล้วไอ้เหี้ย
มิดครับ
โอ้โหไอ้กูบอดจังวะ
เห็นมันตีสองรอบ60,000
เอารับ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 ทีเดียวใช่ไหม
ทิ้งไลท์เกตสาม
เฮ้ยกูโดนห้าหรอไอ้เหี้ย
เทคชาร์จหนึ่ง
เท่าไหร่
จั่ว
โอ้ยตีกูจังวะ
ไม่น่าเตือนแล้วเหรอปล่อยไป
พอเป็นวอชชาร์จหนึ่ง
โอ้ยตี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 
เทคแวนบาร์หนึ่ง
เดี๋ยวแพ้เหี้ย
ชาร์จอีกสอง
อะไรของมึงวะ
หนึ่ง สามได้จั่ว
ไอ้ไก่เดี๋ยวแพ้ที
มีเพอร์ป่ะ
ไม่มีแล้ว
ผมไม่มีแล้วมึงจะเปลี่ยนกูยังไงไอ้ไก่
เอ้ยมึงไม่รู้หรอก ดีไปก่อนเลย20,000
ข้อ
20,000
สี่เกตหรือมากกว่า2 0 1 3ครบ20,000แวน
มันจะฆ่ากู
อยู่หรือเข้าครับ รีไทาย 2 3 3ได้เหมือนเดิม
มันจะฆ่ากู รับ
ทำกี่ใบ
ฟอนต์หน้าหมื่นตกทิ้งทำไม
ฟอนหน้าหมื่น
หลายใบ
เวละกู
ตัวต่อเลย
เยอะแปด
นี่บวกไป15,000 25,000 33,000 แวน
สองแปด
ตกทิ้งทำไม
อ๋อ รู้แล้ว
สามสามตีมาเท่าไหร่
มันบอกว่า
อันตี สวัสสี่
โลกที่
แต่เดียวเข้าเลยนะ
เลเอลเอ้ยเลซาเอลกับลีเอลควรจะมีลูกกันก็จะกลายเป็นแบ็กไมล์
2 0 1 3
แฟนทอม
หลอนไอ้เหี้ย
ลบเหลือหนึ่งลบเหลือหนึ่งอันนี้ลุกเทคนิคบาส
รอทิกเกอร์
อัดแวน
หนึ่งลุก
อีกสายเกียร์สาม
รอหนึ่ง
ทำไมเกรดสามอ่ะ โอเคงั้นบาสไม่ได้ช่าง
ถอยก่อนถอยก่อนโอเค
อันนี้ต่อที่13,000เจอเข้าก็ไม่เจอเข้า
สองลูกเข้า 20,000 20,000กับอีก
เป็น
โอ
หนึ่ง
้ตายเอ้ย
สองไม่เกมหนึ่งโอเคสองลูกเข้าเอ้ยก็ลูกเดียวเข้า
เอ้ยเดี๋ยวลูกเดียว ลูกเดียวเลยจะไป
เช็คหนึ่งเกรดสามเช็คสองเช็คหนึ่ง
ใครคิดไอ้กำมะลอ
นี่เหลือหนึ่งเนาะอ่ะหมื่น
ปล่อยดีไหมปล่อยแหละเฮีย
อ่ะรีไทาย
ชนะมาตาเดียวพูดเยอะจัง
รีไทายยูนิตนี้เลือกยูนิตเกรดสองหรือศูนย์ก็จากโซนหนึ่งใบเข้าขึ้นมือ
สุดโหดว่ะ
ขึ้นมือมา ผ่านเทิร์นไป
เทิร์นจัว
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่เว้ย
คนว่าเด็กไม่โกงที่มา
ไลท์ สกิลแวนกินสาม
ไอ้ปัญญาอ่อน
เด็กเมตาไอ้เหี้ย
บาย
แล้วตอนแรกเกมมันมาใหม่กูบอกว่าอะไร
ไม่โกงหรอกแม่งเด็กกาก
ออเดอร์คาร์บา
เอาใหม่
จูหนึ่งดูท็อป
ไปวิไลกันดีกว่าว่าทุกคน
พื้นที่เดิมไป
ไม่ได้อะไร
เราเป็นเด็กดีอ่ะ
เดี๋ยวไป
คออยู่คออยู่ ตีข้าง
ปล่อย
ข้าวด้วย
ตีแวน20,000
ตีแวน20,000 28ครับ
โซบาสลุก
อยู่ล่าง
ตี
ข้าวเปล่า
13
เอ้ย13เหรอ
13
สองลูกเข้า
ข้าวเปล่า
อันนี้บวกหมื่น
เลย Vanguard ไฟเตอร์กินข้าว
สองลูกเข้า
กินข้าว
ทิปเปิลได้
ยาวเคยบอกไว้อะแดกการ์ดเลย
เฟิร์ส เซคันเติร์ดไม่มีอะไรเลย
โอเค
มึงชอบมึงบ้ามึงก็แดก
ตี20,000
ปล่อยเช็คคีออแวน
ยัดสองจั่วสอง
เออเดี๋ยวนะ
แตนแอนดอร์
อะไร
เร็วๆดิวะ เฮ้ย
เพอร์โซนาไลท์จวนหนึ่ง
ไปมีเสียงนี้เปล่า
กูไม่เข้ากับความมืดไม่เล่นบัตเตอร์ดาร์กเป็นไรเดน
เทคแวนก่อนบัสหนึ่งชาร์จสอง สาม
เดี๋ยว
หนึ่งจัว
มันตามมา
ตัดยัง
อ่ะยัง เมน
เป็นวอชชาร์จหนึ่ง บวก5,000บวก10,000
โอ้กูจะตาย
แต่นี้ไม่เพอด้วย นี่ไม่เกตแตกต่างกัน3 0 1 2ครบ
กูจะตาย
เปลี่ยน
30,000 แวน
สอง ไม่เปลี่ยนสาม
ใช่ได้ใช่ได้ใช่ได้
เปลี่ยนสี่
33กะ
30,000แวน
หนึ่ง สอง สี่โอเคเริ่มไง
33กาด
อ่ะแวนตีแวน
จ่ายแล้วก็
เทคแวนโซบัส4
แกไม่ใช่
3 0 1
แม่งโอเวอร์มาใบสุดท้ายอะ
2เทคแมวเอา2 ยัด
เปลี่ยนไปแล้วอะไม่รู้ทำไง
เดี๋ยวนะ เอา2ยัด
ควายจัด
ลบเหลือ1 2ตัวนี้บ้าอย่างละ1ลุก2 1 3 1 2ขี้
ปล่อยขี้กูตาย
เช็ค1 ขี้แวนพลังขวาเช็ค
เอาลูกไหน
เฮือ
ลูกของกูลูกฟ้า
2 ฮิวพลังซ้ายฟื้น
คีโม คีโมชิบหาย
เรียบร้อยครับ
คีโมชิบหาย
เข้าเทิร์นจั่วหนึ่ง
มือกูแป้งแต่เริ่มอยู่แล้วเฮียไม่มีอะไรกาดเลยจริง